เดี๋ยวลูกพี่จับโชว์กันนะจับโชว์จากตัวนี่นะแล้วสิจับโชว์ให้เบิ่งนะครับ
โอ้โอเค
ตัวหนึ่งนะครับ
จับได้บ่มาเนี่ย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเห็นว่าโซ่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ทางครับ
ช่วงนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดตลาดแมันบ่ลูกพี่กำลังขยายพันธุ์อยู่
เขาสร้างแล้วแต่ขยายบ่ทันครับตัวนี้เขาสร้าง สิบกว่าเซตแล้วครับ
ปาดสิบกว่าเซตเซตเซตละเจ็ดร้อยติ
เซตละจอยสิบตัวนี้เขาสร้างอยู่สิบห้าเซต
พูดนะ ขนาดยังกำลังเริ่มเลี้ยงนะครับเขาเจ้าก็สั่งแล้วว่าเนาะ ช่วงนี้หนูนากำลังมาเลี้ยงนะพี่น้อง
นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเราต้องจับให้มัน ให้มันไอ้อยู่สิครับ
โอ้นี่นี่นี่
อ่าให้มันให้ให้หางมันเอาให้ยางอยู่สินะครับ
อันนี้ตัวแม่นบ่นี่
ไอ้นี่ตัวผู้
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่จะ
ไอ้นี่กำลังสามเดือนบ่ฮอดโลครับตัวผู้ครับ
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่มันถ้าถ้าตัวแม่มันสิมีสองหู นี่ตัวผู้
อืม
อ่าถ้าเป็นตัวแม่มันก็ในนมมันสิเป็นเม็ดข้าวสารอ่านี่ครับเนี่ย เนี่ยมันสิหายแน่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ถ้าปล่อยถ้าปล่อย
เดี๋ยวหนูจิตื่นลูกพี่
เออ
หลุดหางเนี่ยไปเลยเนี่ย ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ พามาเที่ยวฉะเชิงเทรานะครับมาเที่ยวไกลครับวันนี้ มาชมสวน เกษตรข้างบ้านนะครับข้างบ้านลูกพี่นะครับ เพิ่น เลี้ยงหนูนานะครับนี่ฟาร์มหนูนาเพิ่นนะครับอยู่ข้างบ้าน เพิ่นบอกว่าให้มารีวิวให้เนี้ยว่าซั่นว่าหลายมื้อแล้วบ่ได้เข้ามาเบิ่ง เดี๋ยววันนี้มีโอกาสนะครับว่างเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟาร์มหนูนาข้างในกันครับ นี่คือข้างนอกนะครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโรงเรือนนะครับเอาผ้าสแลนนะครับมุงไว้ ข้างในเพิ่นก็ เอาลงโบกลงหยังแล้วเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งครับพี่น้อง ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับเบิ้งเบิ้งหนู
ฟาร์มหนูฟาร์มหนูอิสระครับ
อ่าอันนี้หนู
อันนี้หนูหนูไอ้
หนูพุก เลี้ยงแบบ ท่อคู่
หนูขั้วตัวนี้ลูกพี่
หนูครัวยังไง
หนูขั้วแล้วอยู่เป็นครอบครัวมันอยู่หลายตัวเนาะแม่นบ่
เออ น้อยหนู
โอ้อันนี้อันนี้เฮ็ดท่อต่อหากันครับสอง
ต่อหากันเออ
สองบวกนี่
นี่เป็นให้อาหารนี่นอนมันจะมานอนบ่อนี้
อ๋อเพิ่น
นี่
ว้าดอยู่ในโบกบอกหลายเลยพี่น้องมันก็เลย
นี่มันสิมานอนมานี่
เบิ่งดูเบิ่งอืด
ไม่ใช่นอนอยู่ในนี่
ยังหลายอ่ะพี่น้องว่าไง
เออ
นี่แต่ตัวยังอ้วนๆด้วย
นี่หนูได้สามเดือน
ยังแม่โดนมาไหนก่อนลูกพี่
นี่สามเดือน
อืม
นี่หนูสามเดือนพร้อม กำลังมันผสมแบบสวิงกิ้งนะมันจะได้ขยายพันธุ์เร็ว
สวิงกิ้ง
สวิงกิ้งมันก็คลอดมัน
เอาว่าต้องว่าต้องทับขำสายพันธุ์ไปเรื่อยดิ
ขำสายพันธุ์ไปเรื่อยมันก็สิมีซื้อสาย
คำ ไอ้สองไอ้สองบอลนั่นแม่นยังไงนะ
สองบอนี่ล่อที่มันกำลังคลอดอยู่
อ๋อไอ้ไอ้นั่นคือบ่อว่างสองบ่อเพิ่นสิเตรียมรองรับลูกหนูเกิดใหม่มาเลี้ยงในบ่อนั่นครับ
อ่าบอว่าง อ่า เฮ็ดไว้ล่อแล้วระบบน้ำก็เฮ็ดไว้ล่อนี่ก็
อันนี้ยัง
นี่ก็ล่องไว้รองรับเพื่อกัน เตรียมบบไว้รองรับ
อ๋ออันนี้อันนี้ก็บ่อเปล่า
บ่อปลาไว้รองรับเพื่อกัน เนี่ยเฮ็ดระบบน้ำไว้รอบเพื่อแล้ว อันนี้ก็หนูสายพันธุ์ นี่มีซื้อ
โอ้เพิ่นเฮ็ดดีตัวนี้
นี่สายพันธุ์มีตัวผู้
เพิ่นมีไอ้ ดับเบิลยู ไอ เพิ่นมีป้ายบอกป้ายชี้วงพร้อมนะครับหนูหนูเพิ่นนะครับว่า
อ่า อ่า
มีตัวเมียจักตัวตัวผู้จักตัวเออ
เออมีอายุจักเดือน
อายุจักเดือนแล้ว
หนูเริ่มอายุวันไหน
อืม
อาหารที่ให้โปรตีนเท่าใดที่
อืม อืม
มีโปรตีนเท่าใดให้
อันนี้เอาอันนี้โอ้มีป้ายบอกความว่าเนาะ
เออป้ายวิชวนบอกบอกบอก
อืม
ข้างในก็มีสามตัวเห็นบ่บอก
อืม
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสองตัวกับสองตัวข้างในนะมันนอน
เออดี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  นี่เด้อครับพี่น้องสนใจอยากเลี้ยงนะครับเป็นแนวทางนะครับเอาไปเบิ่งกันนะครับ
นี่ก็สามเดือนคือกันเห็นไหม ระบบน้ำเนี่ยมันก็สิมากดกินมันเองเนี่ยนี่สามเดือนตัวผู้ตัวหนึ่ง
เพิ่งเลี้ยงในจักเดือนกว่าพี่สามเดือน
สามเดือนครับ
ป๊าดตัวใหญ่ครับสามเดือนตอนนั้นไปซื้อมานี่ตัวใหญ่ปานนี้บ่ลูกพี่
ซื้อมาเดือนเดียว
ซื้อมาซื้อมาจากตัวตอนตอนไปซื้อมา
ซื้อมาเป็นเซตจังซี่เลยเขาขายเป็นเซต
เด้ตัวเท่าไหร่ไปซื้อมา
เซตละเจ็ดร้อยสามตัว ถ้าหนูสามเดือนเซตละเจ็ดร้อย
โอ้ นี่คือไอ้โบกเพิ่นกำลังเริ่มเลี้ยงนะครับ
เนี่ยเนี่ยนี่นี่ก็นี่ก็
ได้สามเดือนแล้ว
อันนี้ตัวผู้ตัวผู้จักเดือน
ป๊าดพี่น้องเบิ่งตัวนี้
นี่คือสามเดือนคือกัน
บักใหญ่เลยเพิ่นเบิ่งพุ่นน่ะ
มันอ้วน
เต้นกูอยู่กูอยู่อยู่พุ่นน่ะ
นี่ก็สามเดือนคือกันนี่พร้อมท้องเลยนี่พร้อมผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
อันนั้นตัวใหญ่นี่คือตัวแม่ติ
ตัวใหญ่ตัวผู้
ติเอาตัวน้อยๆสองตัวนั่นตัวแม่บ่นั่น
เออ ตัวแม่ครับสิเลี้ยงแบบสองบวกหนึ่งสินะ
โอ้ เอาบ่ได้บ่ได้ผู้สองแม่หนึ่งติ
แบรนด์บ่บ่บ่
โอ้อันนี้แม่แม่สองผู้หนึ่ง
แม่สองผู้หนึ่ง ไอ้บอนี่ บอนี่บอนี่สายพันธุ์ สายพันธุ์ไหนวะ จำบ่ได้
นี่นี่สายพันธุ์สุโขทัย
สุโขทัย เออ
โอ้อันนี้สายพันธุ์พุกใหญ่พิจิตร
เออพิจิตรครับ
โอ้มัน
ปลาจีนนะที่มีซื้อสายพันธุ์มัน
มันมันคือมีหลายพันธุ์หนูก็ได้
หลายพันธุ์มาผสมขามสายพันธุ์
โอ้คะแนนมาแต่อันร้อยร้อยเอ็ดก็สิว่าพันร้อยเอ็ดเนาะ
เนี่ย นี่บอนี่มันออกลูกได้เห็นบ่เห็นลูกมันบ่
เออ โอ้โบกโบกนี่ออกลูกพี่น้องโบกนี่ออกลูก
มัน อ่า
ตัวไหนแม่มันนั่นบ่ตัวน้อยๆนั่นบ่ แม่นบ่
ตัวน้อยๆแม่มัน
ตัวน้อยนี่แม่นบ่
เออแม่มันเดี๋ยวมันต้องโดดโดดสวบกล้อง
โอ้อันนี้อันอัน อันนี้พ่อมันบ่นี่
พอมันเออ
พ่อพันธุ์
เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เบิ่งลูกมันลูกมันได้
โอ้นี่นี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกมันครับ
ลูกมันได้
อย่าสวบมือกันเด้อ
สวยแล้วลูกลูกมันได้คลอดวันที่สิบสิงหา
อืม
เนี่ย ลูกมันมีสองเบิ่งลูกมันมีอยู่เก้าตัว
มันมันมาหวงลูกมันนะลูกพี่
มันห่วงลูกมัน
โอ้ย
มันห่วงลูกมันครับ
มันหวงลูกมันพี่น้องเบิ่งเบิ่งลูกมันพี่น้องตัวแดงแดง
ตอนนี้มันได้สิบ
โอ้มันดำเลยตัวนี้มันมันใหญ่เลยตัวนี้
ดำแล้ว มันได้มันคลอดวันที่สิบสิงหามื้อนี้วันที่หยัง
มื้อนี้สิบเก้าสิบเก้าเก้ามื้อครับนี่
สิบเก้าได้เก้ามื้อ อ่ามีอยู่เก้าตัว
เบิ่งแม่เบิ่งแม่มันพี่น้อง
มีอยู่เก้าตัวมันใหญ่แล้วครับ
แม่แม่มันออกมาเบิ่งแม่มันหวง
แม่มันห่วงกลางเว้นมันสิเอาหญ้าถมลูกมันไว้กลางคืนมันก็สิมาโกกไข่นม
แม่มันหวงลูก อืม
เนี่ยครับ เนี่ยมีอยู่เก้าตัว เนี่ยเนี่ยมันห่วงลูกมัน
อืม ใกล้สิได้ย่างตัวนี้
โอ้ขยายสายพันธุ์ก่อนยังบ่ขายเนื้อครับ
เออ โอ้ช่วงนี้ยังบ่ทันขายมันเนาะครับ
หนูคู่นี้
โอ้ยปิดปิดปิดเลย
ปิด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 
มันสิโดดมันสิโดด
มันสวบมันสวบ มันที่ห่วงลูกมัน
เบิ่งนะครับเบิ่งฝาปิดเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดเจาะหูเซาะร่องนะครับพี่น้อง
ร่องแล้วก็มีตะแกรงเพราะว่า
นี่โอ้มีมีตะแกรงให้ความ
เคยโดนแมวมากินไปแล้วครับหลายตัวแล้ว
โอ้นี่นี่ครับเบิ่งเบิ่งฝาปิดเพิ่นครับ
ตะแกรงนี่ก็ตะแกรงย่างดิ
เพิ่นเซาะเซาะร่องข้างนอกแล้วเพิ่นก็สิเอาตะแกรงอัดอีกเทื่อนึงนะครับ
ระบายอากาศ
อืม ระบายอากาศอีกเทื่อนึงเฮ็ดบานพับอย่างดีเลยตัวนี้โอ้
อันนี้ก็ อ่า ครับมีหูจับพร้อมนี่เปิด
อืม ลงทุนบวกเท่าไหร่นี่ลูกพี่
บวกละร้อยเศร้า
บวกบวกฝาปิดพร้อมเท่าไหร่
ฝาปิดต่างหากฝาปิด
ฝาฝาปิดล่างแล้วก็ไอ้ฝา
ฝาปิดฝาละร้อย
ฝาปิดข้างบน
ฝาปิดของผมซื้อเป็นแผ่นยิบซ้ำแผ่นเรียบเป็นแผ่นมาตัดได้สี่อัน
อ๋อนี่เฮ็ดเฮ็ดเอาเองเขาซื้อแต่บวกมา
เออ อันนี้มันมันท้องแล้วมันเริ่มเริ่มเอายามาถมแล้วอันนี้ท้องอันนี้ตัวบักใหญ่
อันนี้พันยังนี่พันยังนี่
อันนี้สายพันธุ์อันนี้ตัวใหญ่
ว้าหนูจังมันตัวใหญ่อุบาทเลย
ตัวผู้ ตัวผู้โลหะ
หนูหนูหนูเป็นหนูหน้าเด้พี่น้องมันหนูคุกใหญ่เนาะ
ตัวผู้ตัวผู้โลหะขีดนี่สายพันธุ์
โอ้มันสิโดดลูกพี่มันสิโดด สิโดดมันสิโดดนี่นี่มันจ้อแล้วมันจ้อแล้ว
อันนี้มันคุ้นอยู่ เออ
โอ้เปิด
นี่โลหะตัวผู้
แสดงว่าสองโบกนี่อาจสิบ่อยู่มันเด้นี่โดดได้เด้นี่เนาะ
อยู่อยู่อยู่มันประโดดแต่มันมันเห็นคนเนี่ยมันตื่นซื่อๆเนี่ย
อืม ฟาร์มหนูขุนครับพี่น้อง
นี่
อ้วนปุ๊กเลยเนาะ
อ้วนอ่า แล้วแต่ละสายพันธุ์อันนี้ก็
พันยังนี่พันยังนี่สุโขทัย
อันนี้สุโขทัยคือกันมันมาพร้อมกันไอ้ตัวนี้ยังบ่คลอดอยู่
อืมสุโขทัย
จักมันตื่นอย่างหัวมันบ่คลอด
เบิ่งห้างเบิ่งห้างอาหารแม่นบ่
เออนี่ห้างหาดกระเฮ็ดบ้านๆ
ห้างอาหารก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง อันนี้ยังวะ
พันยังนี่
โอ้อันนี้มันจางเลยพนัสเชียงราย
หนูคุกไงอันนี้พนัสเชียงรายมาไกลพี่น้องมาไกลอันนี้
ไอ้ตัว
มาจากเชียงรายครับพันนี่
เชียงรายกับพนัสพนัสไอ้ตัวใหญ่
พนัสพนัสนิคม
เบิ่งตัวพนัสก็คือกันโลหะคือกันตัวบางใหญ่เห็นบ่นี่ พอพันธุ์มัน
อะท่องไว้นี่ลูกพี่
ท้องแล้วแม่มันท้องแล้ว
อืม
สองบอลนี่ท้องแล้วแต่บ่แยก
เขามันท้องบ่ท้องเขาเบิ่งจังได๋ฮู้ว่ามันท้องบ่ท้อง
เบิ่ง จับยังบ่ค่อยเป็นนะเพิ่งเลี้ยงจับมันจะนมมันสิเป็นเม็ดข้าวสารขาวๆจับบ่ได้แล้วเอาตัวคีมจับมัน
นี่ นี่จับได้อยู่บ่ อืมจับหางมันขึ้นมาเบิ่งไหม
อ่าจับหางขึ้นมาเบิ่งจับโอ้ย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 
โอ้โห
โอ้ยตกใจละ
หนูหนูตกใจ
อันนี้บ่
หนูออกกล้องหนูตกใจครับอันนี้บ่อน้อยซะนี่
นี่ บ่น้อยบ่เปล่าโดนแมวกินไปแล้วครับเพิ่นแมวมันแมวมันมาหักนี่ออกอันนี้บ่ได้บ่ได้ใส่ตะข่ายนะ
เอ้ยมันจะสิอยู่มันเนาะแมว
เนี่ยแมวมันดึงออก
เบิ่ง
เรียบร้อยไปสามตัวแล้วครับเนี่ยบ่มีหนูแล้วมันกินไปเบิดแล้ว
อ๋ออันนี้หนูอ๋อเบิ่งพี่น้องนี่ครับนี่คือ
มัน นี่ยา
ปัญนี่คือปัญหานี่คือ
เนี่ย
ศัตรูนี่คืออันยังก่อน
แมว แมวมันมาดึงออกแล้วมันมันก็เปิดฝาเนี่ยนี่
เอ่อ ปัญหาในการเลี้ยงหนูนะครับก็คือต้องระวังแมวมันบ่หรอกพี่
เออ เออถ้าว่าเปิด
อันนี้เพิ่นเซาะร่องไว้ธรรมดา
ซอไว้แล้วมันมันหักออกเห็นบ่นี่มันดึงออกแมว
ป้ามัน มันคือสามารถแต่ว่าแมวไง
มันดึงออกก็เลยเอาตะแกรงมาใส่
ผู้ใดที่กำลังสนใจที่สิเลี้ยงอยู่ก็ให้มาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนี่
อืม
ใส่ตะแกรงข้างในนะครับ
ไอตัวนี้มันกระโดด
กันแมวนะครับ
อ่าอันนี้มันกระโดดดีสายพันธุ์เชียงรายกระโดดดีตัวแม่นี่มาจากเชียงราย
เดี๋ยวพี่จับโชว์กันนะจับโชว์จากตัวนี่นะ
โอ้ มันบ่มีขี้ไหม
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เห็นบ่นี่
เดี๋ยวนะ ไปไปจับไอ้บอหน่อยมันนะเดี๋ยวเราไปจับบอหน่อย
ฮะ ฮะ เดี๋ยวลูกพี่เราจะจับโชว์ให้เบิ่งนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ
จับได้บ่มาเนี่ย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเห็นมาโซ่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ทางครับ
ช่วงนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดตลาดแม่นบ่ลูกพี่กำลังขยายพันธุ์อยู่
เขาสร้างแล้วแต่ขยายบ่ทันครับตอนนี้เขาสร้าง สิบกว่าเซตแล้วครับ
ปาด สิบกว่าเซตเซตเซตละเจ็ดร้อยติ
เซตละซอยสิบตัวนี้เขาสร้างอยู่สิบห้าเซต
พูดนะ ขนาดยังกำลังเริ่มเลี้ยงนะครับเขาเจ้าก็สั่งแล้วว่าเนาะ ช่วงนี้หนูนากำลังมาเลี้ยงนะพี่น้อง
นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเราต้องจับให้มัน ให้มันไอ้อยู่สิครับ
โอ้ นี่นี่นี่
อ่าให้มันให้ให้หางมันเอาให้ย่างอยู่สินะครับ
อันนี้ตัวเมียบ่นี่
ไอ้นี่ตัวผู้
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่จะ
ไอ้นี่กำลังสามเดือนบ่ฮอดโลครับตัวผู้ ครับ
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่มันถ้าถ้าตัวแม่มันที่มีสองหู นี่ตัวผู้
อืม
อ่าถ้าเป็นตัวแม่มันก็ในนมมันจะเป็นเม็ดข้าวสารอ่านะครับเนี่ย เนี่ยมันสิหายแน่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวตัวหนู
ถ้าปล่อยถ้าปล่อย
ตัวหนูมันสิตื่นลูกพี่
เออ
รุดหางนี่ไปเลยเนี่ย น้ำมาทัดนี่หางรุดนี่
เออ ลงแล้วครับ
บ่อนี่คือสวิงกิ่งนี่ครับบ่อ
จะวิ่งเก่งเพราะว่าเพราะสายพันธุ์บ่ทันครับ
บ่อนี่บ่อสวิงกิ่ง
เขาสั่งเขาสั่ง
ร่วมเลยนะครับ
ตอนนี้เขาสั่งมาเขาจองว่าได้ที่ออกลูกเก้าตัวที่เขาจองไปแล้ว
โอ้
เก้าตัวก็ได้สามเซตเซตละเจ็ดร้อย
อืม
ครับ ขายราคาบ้านๆนะครับแต่ว่าสาม
สามตัวสามตัวเจ็ดร้อย
สามสาม แต่ว่าต้องสามเดือนนะครับถึงเขาซิมาเอา
ขายขายขายนี่คือขายเป็นโลคือขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือยังไง
ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายเป็นโลก็ ถ้าขายเป็นโลมันตกโลละสองร้อยครับ
อืมขายเป็นโลตกโลละสองร้อย
แต่ว่าขายเป็นโลมันสิได้น้อยแต่ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิได้หลายกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเขาบ่มีที่ขาย ฟาร์มที่ไปเอาอ่ะเขาฮับซื้อโลละร้อยเจ็ดสิบ
อืม อืม
เขามาเอาเองเลย
อืม
โลละร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ ไปเอามาจากฟาร์มไหนก็บอกพี่น้องไง
เอามาจากฟาร์ม ฟาร์มเขาหนูส่วนมากอยู่จากสุโขทัยอยู่ไอ้คลองหน้านี่ครับ มาจากฟาร์มคลองหน้าคลองหน้านี่เป็นริ้วนี่แหละครับ
อืม
บ่อนี่เขาก็เลี้ยง
อันนั้นเพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่เลยมันบ่
ฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่ครับมีเป็นร้อยบ่อครับ
เดี๋ยวอันลูกพี่ขยาย ขยายออกเต็มแล้วนี่ก็
อันนี้ อันนี้สแลมนี่ สิลงสามสิบบ่อเฮ็ดบ่ทันครับบ่มีลูกน้องเฮ็ด
โอ้อันนี้ เพิ่งเฮ็ดงานประจำพร้อมแล้วก็อันนี้คือเวลาว่างนะครับเวลาว่างจาก
อ่าครับ มันมันไม่ค่อยได้เบิ่งอย่างมันก็
เฮ็ดงานแล้วก็มาเลี้ยงหนูนี่แหละ
สองสามมื้อให้เที่ยนึง
แล้วระบบน้ำเฮ็ดจังไดลูกพี่ระบบน้ำ
ระบบน้ำก็อันนี้ระบบน้ำ สิเป็นกดเฮ็ดบ่ให้ในเนี่ยมันหนู
หัวอันนี้ไปซื้อมาใส่หัวกดมัน
หัวนี่สั่งมาตามไอ้ที่คนเลี้ยงหนูนะครับหัวชุดละ
เบิ่งเบิ่งใส่เบิ่งพี่น้องหัว
เอ่อหัวละชุดสิบห้าบาทหนูมันก็สิกดเลยนั่นโอ้ตกใหญ่หมดหามเลย
มันนั่น
มันจะกดน้ำกินเสร็จ
มันก็ เออ
พอเสร็จน้ำลงห้องหันมันก็สิไหลออกจากท่อนี่
อ๋ออันอ๋อท่อท่อทางนอกนี่
อันนี้ท่อน้ำพิมพ์
ท่อทางนอกนี่คือท่อน้ำทิ่มมันเถอะเพราะว่ามันท่อเม่นน้ำเขา
ท่อน้ำพิมพ์น้ำพิมพ์ เพราะท่อน้ำพิมพ์ไปหายาไอ้ปูยาไอ้
อ๋อ
นี่เปียอยู่ ยานี่เปียกับหนูมันมากินมันนี่มีโปรตีนสูง
เพิ่นปูปูพรมให้อย่างดีนะครับพี่น้องว่าไงพูดนะ
เนี่ยยามันกำลังขึ้นเพราะว่าเลี้ยงไก่น้ำไก่มันกวน นี่ท่อประทิมนี่เนี่ยยานี่นะ
ว่าเป็นท่อเมียนน้ำเขาบ่ได้ท่อน้ำทิ่มเพิ่น
ท่อน้ำทิมนี่ยายากำลังขึ้น
อืม
ไก่มันกินเบิดนี่
ทิ่มทิ่มก็บ่ทิ่มซื่อๆนะครับมาทิ่มใส่หญ้า
ทิม ยานี่เปีย
หญ้านี่เปียกำลังปลูกนะครับ
กำลังขึ้นว่าหาว่าคุ้มไว้ไก่มันเขามากินเบิด
อืม
นี่
หญ้านี่เปียให้ไก่
ขี่ขี่ก็ใส่
คุณครับห้างไก่ก็มีครับ
ไข่มีไก่ไก่มันมากวน
ไก่เลี้ยงไก่
หน่อไม้ก็มีครับ ก็นี่ก็ขี่หนูก็เอามาใส่ต้นบักนาวออกลูกดีดีเด้
อืม
เพิ่งออกลูกหลาย
อ๋อขี้หนูขี้หนูอยู่ในบ่อนะครับก็เอามาใส่ต้นบักนาวอีกนะครับเอามาเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปอีกนะครับ
ๆมา ต้นบักนาวอีก ก็ ให้ต้นออกลูกเลย ออกลูกดกอยู่ดิ
ที่มุ่งที่มุ่งสแลนไว้นี่คือสิขยายว่าเถอะ
ที่ขยายเลี้ยงแบบ
คือวางวางแผนในอนาคตไว้ว่าเถอะ
กลางแจ้ง เลี้ยงแบบกลาง
ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่
เลี้ยงแบบกลางแจ้งครับ
โอ้เลี้ยงกลางแจ้งเลย
อ่า แล้ว
นี่แหละครับพี่น้องฟาร์มหนูนะครับผู้ใดที่กำลังสนใจนะครับ
นี่
อยากสิเลี้ยงนะครับก็
ระบบน้ำเนี่ยเนี่ยน้ำ
ให้มาศึกษาหาข้อมูลเบิ่งเด้อพี่น้อง
เนี่ยน้ำท่อเนี่ยหนูก็สิกินเบิร์ดเขาก็มาเติมข้างนอกมันเอาไปกวนมันนะครับ กวน
อ๋อระบบระบบเติมน้ำนี่คือ
เขามาเติมข้างนอกครับ
ระบบเติมน้ำนี่คือเอาขวดน้ำเป่านะครับขวดน้ำ
อ่า น้ำขวดไอ้น้ำโคกเขาเนี่ยนะครับมาใส่
ขวดน้ำคนละลิตรนี่แหละมาใส่น้ำเป่าแล้วก็ต่อสายยางให้มัน
เวลาหนู ครับกระดูดกินของมัน
ไอ้ข้างล่างเนี่ยมีจุกมีหยังบ่หรือว่าเขาเขาเฮ็ดเอาต่างหากอ๋อเขามีขอต่อเสียบต่างหาก
มีมีครับเป็นคอต่อ ซื้อมาเป็นเซตเขาเลยครับไม่เป็นคอต่อของมันเลยคอต่อ แบบชุด
ตัวตัวจักบาทดูพี่
เขาขายเป็นเซตนะครับ
นี่ อืม
เซตทั้งหมดเซตเนี่ย
นี่ครับพี่น้องขอต่อสำหรับให้น้ำหนูนะครับขอต่อสายยาง
เออหนูก็ คอต่อสามสามทาง
หาซื้อได้อยู่ไสน้ำน้ำร้านค้าน้ำทั่วไปมีบ่
น้ำราคาไม่มีครับต้องหน้าใหม่ผู้คุมเลี้ยงหนูครับ
อ๋อ
คุมเลี้ยงหนูเขาที่มี
เอาจังหัวจุกไอ้ดูดน้ำนี่ก็ต้องสร้างน้ำเขาวันเถอะอ๋อ
แม่นครับ ของไทยผมมีสั่งมาจากอเมริกานะครับยุคไอ้ดูน้ำนะครับแต่เขาดัด
อืม โอ้มาก
ดัดแปลงก็ได้เขาสั่งออกมา เขาก็ใส่ปุ๊บเขาก็ยัดนะครับ
อ๋ออันอันลวดอันลวดพันไว้นี่คือกันกันมันกัดวันเถอะ
แม่นกันมันกัดใส่ยางเขาก็ใส่
กันมันกันมันกัดสายยาง
ครับเขาก็ใส่ใส่มันไปสิ ใส่ไปเขาเขาก็สอดสอด สอดออกมาสิครับ สอดในหูน้ำนะครับ สอดในหูน้ำนะครับสอดเข้าไป
อืมอืมอ๋ออันนี้ก็ลวด
รถเขาก็โละ
ลวดแง่ไปแล้วก็คันล็อกไว้ข้างหลัง
ครับขันลงมาข้างหลัง อืม
นี่คือบ่อเป่านะครับเพิ่นกำลังเตรียม
อืมเปล่า เตรียมอะไรหนูมันกำลังออกลูกอยู่ครับ
เตรียมเตรียมรองรับหนูที่กำลังสิขยายออกมา
เนี่ย ปึ๊บเออปึ๊บหนูก็จะมากดกินตรงนี้
อืม
นี่ครับ สายยางออกมานี่นี่เขาก็
สายยาง
นี่เขาก็ขัน
อืม
เดี๋ยวเอาตะปูมามาตึงๆสายยางนี่เขาก็เนี่ยมาต่อเขานี่สามทางเขานี่เห็นไหม
สายยางตัวนี้ออกมาก็มาต่อ
อ่าเนี่ยตอนนี้ก็เฮ็ดไว้รองรับไปแล้ว
ต่อเข้า ก๊อกน้ำ
นะครับ ก็ใส่ไป
ยามยามเราเติมน้ำก็เติมนี่เลย
เอาเติมนี้ ชุดนี้ก็จะได้สองบอ
อืม
น้ำก็บางทีก็สองสามมือเติม ถ้า
ว่ามันกินเปียงกว่านั้นบ่หนูก็ได้
ถ้าเติมหลายมันก็เล่นครับหนูมากดเล่น
อ๋อ
ครับ
สัญชาตญาณของมันเนาะมันมัก
ครับมากดเล่นนี่บอรองรับตัวนี้
มันบ่อยู่ซื่อๆเนาะ
รองรับไปสามแม่กำลังทองอยู่
อืม
คนที่เขาจองมาเขาโทรมาถามนะครับหนูยังกำลังคลอดไอ้ซิบมืออยู่ ครับ
ขนาดขนาดเพิ่งคลอดนะครับยังถึกจองไปหมดแล้วนะครับ
อืม นี่กำลังเฮ็ดกำลังเริ่มเฮ็ดได้สิบบ่ออยู่เฮ็ดบ่ทัน
เห็นเห็นเขาเจ้าออก ไอ้คลิปเห็นเขาเจ้าพากันเฮ็ดหลายหลายเลย เลี้ยงหนูนานี่ช่วงนี้กำลังมาเลี้ยงกันนี่หนูนานี่นี่นะครับแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากเลี้ยงหนูนะครับมื้อนี้มาเที่ยวเหรียญน้ำหลวงพี่นะครับอยู่ฉะเชิงเทรานะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนนะครับที่กำลังสู่การสู่งานอยู่เด้อพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็ได้
โควิด รองรับโควิด
สู้ๆกันทุกคนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ ให้กันเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องนะครับสวนเกษตรหนองโนนะครับ เดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้องมีอยากฮู้อิหยังนะครับคอมเมนต์มาอีกนะครับเดี๋ยวสิไม่ทายให้เบิ่ง ผู้ใดมีคำแนะนำมี อิหยังดีๆก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ
เดี๋ยวจะเฮ็ดวิธีเลี้ยงหลายๆรูปแบบเดี๋ยวก็มาทายใหม่
อืม เดี๋ยวสิมา เดี๋ยวลูกพี่เราสิมีเทคนิคมาเรื่อยๆดอกการดัดแปลงอันนั้นอันนี้เห็นบ่ลูกพี่
อ่า เลี้ยงเลี้ยงหลายๆแบบเลี้ยง
เออ เลี้ยงหลายๆแบบเฮ็ด
อ่า
เดี๋ยวอีกรอบหน้านะครับสิมาเบิ่งนะครับสิบ่ได้มีแค่บ่อส่ำนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับทั้งหมดนะครับ
ใน แต่ในแสลมนี่ว่างไว้สามสิบบ่อสั่งไปเบิดแล้วครับแต่บ่เฮ็ดบ่ทัน
กำลังสิขยายกิจการนะครับ อยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ป้ายขึ้น
สำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีมีแห้งครับสวัสดีครับผม